สวัสดีครับ หนึ่งจุดสอง เค ครับ มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมาดูว่าจะมาหรือเปล่า มีกงกับสี่นะครับ แปดเลยนะท่านผู้ชม อร่อยปะจังหวะนี้ ปิงปองยาวไหม มาดูว่าปิงปองจะยาวหรือเปล่านะครับ มาดูว่าปิงปองจะยาวหรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดสอง เหมือนเดิมนะครับ แบบว่าแจ่มๆไปเลยนะ ไม้นี้นะแจ่มๆไปเลย แปดกับเก้าเลยว่ะท่านผู้ชมนึกว่าเราจะโดนแล้วนั่นน่ะ นึกว่าเราจะโดนแล้วนะ ไปต่อนะครับที่น้ำเงิน มาครับน้ำเงิน มาดูว่าจะมาหรือเปล่า น้ำเงินว่ายังไง มีเจ็ดกับสาม เป็นสี่ครับเราหนึ่งแค่นั้นนะ หนึ่งกับหนึ่ง อ่ะเจ็ดหลังครับกับหก ไม่ได้รอดนะครับท่านผู้ชมสวยงาม ไปต่อเลยแล้วกัน ไม้นี้น่าจะตัดละมั้ง ย้ำน้ำเงินอีกทีดิ ห้าศูนย์ศูนย์ครับเบาๆไป น่าจะตัดปิงปองนะไม้นี้นะ สี่กับเก้าครับ ลดแต้มเข้าไป เออกงคุณไป ห้าครับ เขาหก <laughs> ยอมก่อนแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ